สวัสดีค่ะ พบกับการทำนายดวงรายเดือนประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ และคลิปนี้นะคะก็เป็นของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมค่ะ หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ถึง สิบห้า มีนาคมนะคะ เป็นราศีที่อยู่ในเรือนของธาตุลมค่ะ แล้วก็มีดาวเสาร์หรือว่าดาวราหู หรือว่าดาวมฤตยูนะคะ เป็นดาวประจำตัว และเกณฑ์นี้ค่ะก็ยังสามารถใช้ร่วมกับเกณฑ์การแบ่งราศีในแบบตะวันตกได้เช่นเดียวกันนะคะ และเช่นเคยค่ะในการทำนายนะคะ เราก็จะทำนายโดยการเลือกไพ่ยิปซีค่ะ เพื่อเป็นตัวแทนของคุณในตำแหน่งต่างๆนะคะ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาค่ะ เราไปเริ่มรับคำทำนายกันเลยนะคะ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตสับไพ่เพื่อเลือกไพ่ตัวแทนก่อนค่ะ และระหว่างสับไพ่นะคะ ก็ขอแจ้งให้ทราบว่าตอนนี้ค่ะเราสามารถพูดคุยนะคะ ผ่านในช่องในแถบของชุมชนนะคะ ที่อยู่หน้าช่องเนาะ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมนะคะ อยากจะให้เรานำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรค่ะ ก็สามารถไปฝากความคิดเห็นไว้ได้นะคะ ที่ในแถบของชุมชนที่หน้าช่องของเรานั่นเองค่ะ โอเคค่ะ สับไพ่เสร็จแล้วทีนี้เราก็มาเลือกไพ่ตัวแทนกันเลยนะคะ ในตำแหน่งที่หนึ่งค่ะ เลือกได้ไพ่เก้าไม้ เอ่อ เก้าดาบค่ะ Nine of Swords ตำแหน่งที่สองนะคะ เป็นไพ่หนึ่งดาบ Ace of Swords ค่ะ ตำแหน่งที่สามค่ะ เป็นไพ่ The Chariot ตำแหน่งที่สี่นะคะ เป็นไพ่เจ็ดเหรียญ Seven of Pentacles ตำแหน่งที่ห้าค่ะ อัศวินถือเหรียญค่ะ ตำแหน่งที่หกนะคะ เลือกได้ไพ่หกดาบค่ะ Six of Swords ตำแหน่งที่เจ็ดนะคะ เป็นไพ่สองดาบ Two of Swords ค่ะ ทำไมไพ่ดาบออกเยอะจังนะคะ สำหรับเดือนนี้ ตำแหน่งที่แปดนะคะ เลือกได้ไพ่แฮงแมน ตำแหน่งที่เก้าค่ะ เลือกได้ไพ่เดอะซัน ตำแหน่งที่สิบ ตำแหน่งสุดท้ายนะคะ เลือกได้ไพ่อัศวินถือไม้เท้าค่ะ ทีนี้เมื่อเลือกไพ่ได้ครบแล้วนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าดวงชะตาของคุณในเดือนนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง ไปเริ่มกันที่ตำแหน่งแรกของคุณเลยนะคะ เป็นตำแหน่งของตัวตนแล้วก็สถานการณ์ที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณในช่วงนี้ค่ะ ในตำแหน่งนี้เลือกได้ไพ่เก้าดาบแล้วก็ไพ่หนึ่งดาบนะคะ ในช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะมีความเครียดเอามากๆเลยทีเดียวค่ะ รู้สึกว่าปัญหาหลายอย่างหลายด้านนะคะ ได้ถาโถมเข้ามาหาคุณ จนคุณไม่รู้ว่าจะตัดสินใจยังไง หรือว่าจะทำยังไงต่อไปดีในช่วงนี้ค่ะ ทำให้คุณนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยที่จะมีความมั่นใจในตนเองนะคะ ขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็มีความวิตกกังวลบางครั้งก็อาจจะมากเกินไปนะคะ หรืออาจจะเป็นไปได้อีกเช่นกันค่ะว่าในช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะต้องพบกับความสูญเสียบางอย่าง หรือว่ามีเหตุการณ์นะคะ เข้ามาทำให้คุณมีความรู้สึกเสียอกเสียใจนะคะ มีความเศร้าหรือว่าเกิดความผิดหวังขึ้นนะคะ หรืออาจจะมีปัญหาเข้ามาอย่างกระทันหันค่ะ ซึ่งก็จะทำให้คุณมีความเครียดถึงขั้นนอนไม่หลับกันเลยทีเดียวค่ะ และในช่วงนี้นะคะ คุณควรที่จะระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเอาไว้ด้วยนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับคุณในแบบที่คุณเองก็ไม่ทันได้ตั้งตัวเช่นเดียวกันนะคะ และในส่วนของการงานค่ะ ในช่วงนี้ค่ะ ขอให้คุณระมัดระวังในเรื่องของความผิดพลาดในเรื่องของการงานเอาไว้ด้วยนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์ว่าคุณอาจจะต้องมีปัญหาหรือว่าจะต้องแก้ไขปัญหาที่จะตามมาให้คุณได้แก้ไขอย่างไม่หยุดหย่อนนั่นเองค่ะ และในส่วนของการเงินนะคะ คุณก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเข้ามาในแบบกระทันหันเช่นกันค่ะ ซึ่งเป็นรายจ่ายที่คุณเองนะคะ ก็ไม่ได้วางแผนเอาไว้หรือว่าไม่ได้คาดคิดเอาไว้ก่อนเช่นเดียวกันค่ะ ก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ ที่อาจจะเกิดสภาวะหมุนเงินไว้ไม่ทันเอาไว้ด้วยค่ะ และถ้าหากในช่วงนี้นะคะ คุณมีความคิดที่อยากจะลงทุน หรือว่าร่วมหุ้นทำธุรกิจกับใครค่ะ ช่วงนี้ขอให้คุณชะลอเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าจังหวะนี้ค่ะ ไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมในเรื่องของการลงทุนสักเท่าไหร่นักนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ คุณควรที่จะพัฒพิจารณานะคะ ในเรื่องของเงื่อนไข แล้วก็ตรวจเช็คเอกสารให้รอบคอบด้วยนะคะ เพราะมีเกณฑ์ว่า จะมีแนวโน้มในเรื่องของความขัดแย้งกันมาในภายหลังนะคะ ถ้าหากว่าคุณปล่อยปละละเลยในเรื่องของเอกสารค่ะ ในส่วนของความรักนะคะ ช่วงนี้ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักนะคะ ก็ยังถือว่าไม่ค่อยที่จะดีหรือว่าไม่ค่อยที่จะแจ่มใสสักเท่าไหร่นะคะ อาจมีการเลิกลาหย่าร้างกับคนรักในบางคู่บางคนค่ะ ทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยวค่ะ เหมือนมีความรู้สึกว่า เหมือนคุณอยู่ตัวคนเดียวเพียงลำพังในโลกนี้ไม่เหลือใครนะคะ และในบางท่านค่ะ อาจจะถึงขนาดเข็ดหลาบจากความรักที่อาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจของคุณหรือว่าไม่สมหวังนะคะ จนคุณนั้นเข็ดขยาดไม่อยากที่จะรักใครอีกเลยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้เราไปดูในตำแหน่งของอดีตที่ผ่านมาของคุณ แล้วก็ความเป็นอยู่ที่ผ่านมาของคุณนะคะ ในตำแหน่งนี้นะคะเลือกได้ไพ่เจ็ดเหรียญ Seven of Pentacles แล้วก็ไพ่อัศวินถือเหรียญค่ะ Knight of Pentacles นะคะ ที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะได้เคยใช้ความพยายามค่ะ ที่จะทำอะไรบางอย่างมาแล้วนะคะ และตอนนี้มันก็เริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ อาจจะมีการหยุดพักจากสิ่งต่างๆ สักชั่วคราวหรือว่าสักชั่วระยะนะคะ เพื่อสังเกตการหรือว่ารอคอยผลลัพธ์ที่คุณได้ลงทุนลงทุนลงแรงไปก่อนหน้านี้ค่ะ รวมไปถึงอาจจะหมายถึงการรอดูหรือว่าการประเมินสถานการณ์ว่าจะดำเนินไปในทิศทางไหนก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ จึงทำให้ระยะที่ผ่านมานะคะ อาจจะเป็นช่วงที่คุณมีความรู้สึกว่าชีวิตของคุณนั้นค่อนข้างที่จะราบเรียบ ไม่ค่อยมีอะไรให้คุณได้ตื่นเต้นหรือว่าหวือหวาสักเท่าไหร่นะคะ ซึ่งก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณจะมีความรู้สึกที่เบื่อหน่ายเอามากๆ และในช่วงที่ผ่านมาค่ะในเรื่องของการงานนะคะ คุณอาจจะเคยทำงานมาอย่างหนักค่ะ แล้วก็ คุณเริ่มที่จะรู้สึกว่าคุณเริ่มรู้สึกเหนื่อย แล้วก็รู้สึกอ่อนล้าค่ะ อยากจะหาเวลาพักสักระยะนะคะ แล้วก็ความสำเร็จต่างๆ ก็เริ่มที่จะมีเค้าลางให้คุณได้เห็นอยู่นะคะ แต่ว่าอาจจะยังล่าช้าหรือว่าอาจจะต้องใช้เวลาในการรอคอยสักนิดนึงค่ะ และในส่วนของการงานนะคะ คุณยังคงต้องใช้ความละเอียดรอบคอบในการทำงานนะคะ รวมถึงจะต้องยืดหยุ่นแล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับคนรอบข้างบ้างนะคะ เพราะมีเกณฑ์ว่าคุณอาจจะมีปัญหาหรือว่ามีความขัดแย้งกับคนอื่นๆ ที่เป็นผลเนื่องมาจากความที่คุณยึดติดกับความคิดของคุณจนมากเกินไปนั่นเองค่ะ ในส่วนคนที่มีลูกน้องนะคะ อาจจะต้องสอนงานให้กับลูกน้องของคุณสักหน่อยค่ะ เพราะเขาอาจจะไม่ค่อยมีหัวคิดในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ หรือว่า ในเรื่องของการริเริ่มทำอะไรใหม่ๆสักเท่าไหร่นะคะ ในส่วนของการเงินนะคะ ในช่วงที่ผ่านมายังถือว่าคุณสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ในเรื่องของการเงินได้อยู่นะคะ แล้วก็เริ่มที่จะมีความมั่นคงเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละน้อยนะคะ แต่มีแนวโน้มว่าจะดีขึ้นแน่นอนในอนาคตค่ะ ทีนี้เราไปดูในตำแหน่งของอนาคตที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในตำแหน่งนี้เลือกได้ไพ่ The Chariot นะคะ เทพแห่งสงคราม แล้วก็ไพ่หกดาบค่ะ Six of Swords อาจจะมีเรื่องราวต่างๆนะคะ ที่ยังไม่ราบรื่นอย่างที่คุณคิดค่ะ อาจจะยังมีในเรื่องของอุปสรรคที่รอให้คุณไปตามสะสางอยู่นั่นเองนะคะ เพราะว่าขึ้นไพ่ The Chariot แล้วก็เรื่องราวหรือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะ ก็จะค่อยๆคลี่คลายไปเองอย่างช้าๆนะคะ แต่ว่าคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีค่ะ เพราะว่าไพ่หกดาบนะคะ หมายถึงสถานการณ์จะค่อยๆดีขึ้น เพียงแต่ว่าอาจจะต้องอาศัยระยะเวลาเป็นตัวช่วยค่ะ ก็ขอให้คุณอย่าพึ่งวิตกกังวลกับสิ่งต่างๆให้มากจนเกินไปนะคะ เพราะบางทีค่ะ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องทำอะไรเลยนะคะ เพียงแต่คุณต้องอดทนรอเวลาไปก่อนเท่านั้นเองค่ะ และในส่วนของการงานนะคะ คุณอาจจะได้รับมอบหมายงานที่สำคัญนะคะ ทำให้คุณอาจจะมีความเครียด แล้วก็อาจจะมีงานล้นมือ จนทำให้คุณนะคะ มีความรู้สึกว่าคุณเหนื่อยมากกว่าปกติค่ะ ฉะนั้นในช่วงนี้นะคะ คุณอาจจำเป็นนะคะ ที่จะต้องใช้ความอดทนให้มากกว่าที่เคยมานะคะ เพื่อให้คุณสามารถที่จะก้าวผ่านความยากลำบากที่เผชิญอยู่นี้ไปได้ นอกจากนี้ค่ะ อาจมีการเดินทางที่เกี่ยวกับในเรื่องของการงานก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และในเรื่องของการทำงานนะคะ ทำให้คุณมีความผ่อนคลายมากขึ้นค่ะ เพราะคุณเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่เฉยๆนะคะ พอมีงานเข้ามาให้ทำจึงทำให้คุณรู้สึกมีความผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ มองเห็นลู่ทาง หรือว่ามองเห็นในเรื่องของการเงินมากขึ้นค่ะ และในส่วนของการเงินนะคะ ก็ยังเป็นช่วงที่คุณต้องระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายอยู่นะคะ ช่วงนี้ค่ะก็ขอให้คุณอย่าเพิ่งใช้จ่ายตามใจตัวเองมากจนเกินไปนักนะคะ เพราะว่าอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเข้ามาในระยะนี้ค่ะ แต่ก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ แต่ว่าก็จะเป็นในแบบลักษณะที่ค่อยเป็นค่อยไปค่ะ ในส่วนของความรักนะคะ คุณอาจมีความคิดที่อยากจะตัดใจจากใครสักคนนะคะ แล้วก็เวลาเท่านั้นค่ะที่จะช่วยเยียวยาให้คุณเข้มแข็งขึ้นมาได้ แล้วก็ฟื้นตัวกลับมาเป็นปกติได้อีกครั้งนะคะ และสำหรับใครที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้วค่ะ ในระยะนี้นะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง ควรที่จะลดอัตราหรือว่าลดทิฐิลงมาบ้างนะคะ ก็จะช่วยให้ความสัมพันธ์ ความรักของคุณราบรื่นขึ้นค่ะ ทีนี้เราไปดูในตำแหน่งของแนวทางในการแก้ไขปัญหานะคะ ในตำแหน่งนี้เลือกได้ไพ่ Two of Swords หรือว่าไพ่สองดาบค่ะ จากหน้าไพ่นะคะบอกว่า ในช่วงนี้ค่ะ คุณอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มีความชัดเจนนะคะ หรือว่าอาจจะมีความสับสนวุ่นวายเกิดขึ้นกับคุณค่ะ เป็นช่วงเวลาที่คุณนะคะ ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งค่ะ ในเรื่องของการสื่อสาร แล้วก็ระวังอย่าหูเบา เชื่อคำพูดของใครให้มากจนเกินไปนะคะ และการแก้ปัญหาในช่วงนี้ คุณต้องทำอย่างค่อยเป็นค่อยไปที่สุดค่ะ ใช้วิธีประนีประนอมจะดีกว่านะคะ เพราะจะช่วยให้คุณนะคะ ลดความขัดแย้งกับคนอื่นน้อยลงนั่นเองค่ะ รวมถึงตัวคุณเองนะคะ ก็ควรที่จะระมัดระวังในเรื่องของคำพูดของตัวคุณเองด้วยนะคะ เพราะว่าในระยะนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหากับคนอื่นๆ หรือว่าคนรอบข้างได้ง่ายมากๆค่ะหรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ ก็อาจจะมีทางเลือกเกิดขึ้นให้ให้คุณได้ตัดสินใจค่ะ ว่าจะเลือกเดินทางไหนจะไปซ้ายหรือว่าไปขวาค่ะ ฉะนั้นในช่วงนี้นะคะ คุณควรที่จะชั่งใจตัดสินใจให้ดี ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไปนะคะ ทีนี้ไปดูในตำแหน่งของคนที่อยู่รอบๆตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าครอบครัวสังคมการทำงานนะคะ ในตำแหน่งนี้เลือกได้ไพ่ The Hang The Hangman ค่ะ หรือว่าเทพแห่งการบูชายัญนะคะ สถานการณ์นะคะ รอบข้างของคุณในช่วงนี้นะคะ ทำให้คุณมีความเครียดแล้วก็อึดอัดใจเอามากๆเลยทีเดียวค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เพื่อนฝูงหรือว่าครอบครัวคนรอบข้างนะคะ เขาไม่สามารถที่จะช่วยเหลือคุณได้มากนักนะคะ หรืออาจจะทำให้คุณมีความรู้สึกเหนื่อยแล้วก็หนักอกหนักใจมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำค่ะ และในส่วนของการงานนะคะ คุณต้องปรับตัวเข้าหาคนรอบข้างบ้างค่ะ รวมไปถึงอย่าไปใส่ใจกับคนที่เขาไม่ชอบคุณหรือว่าท่าทีของคนอื่นที่มีต่อคุณให้มากจนเกินไปค่ะ คุณควรที่จะปล่อยวางนะคะ ก็จะช่วยให้คุณมีความรู้สึกที่สบายใจขึ้น และควรที่จะระวังในเรื่องของการเสียมิตรภาพกับเพื่อนฝูงหรือว่าคนในครอบครัวของคุณเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ คุณอาจจะได้รับข่าวการเจ็บป่วยไม่สบายของเพื่อนฝูง หรือญาติของคุณเองก็ได้เช่นกันค่ะในระยะนี้ ทีนี้ไปถึงตำแหน่งของความคิดนะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังในใจค่ะ ในตำแหน่งนี้เลือกได้ไพ่เดอะซันนะคะ หรือว่าเทพแห่งความสว่าง ไพ่ใบนี้ค่ะ เป็นไพ่ที่หมายถึงความเจริญรุ่งเรือง ความมีชื่อเสียง เกียรติยศ ลาภลอย ความสำเร็จ ความรุ่งเรือง ความเจริญรุ่งเรือง ความก้าวหน้า ความสนุกสนาน ความอุดมสมบูรณ์ ความมีชื่อเสียง ความมีเกียรติ มีเกียรติยศนะคะ คุณมีความคาดหวัง แล้วก็มีความปรารถนาอย่างแรงกล้านะคะ ที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต รวมไปถึงการมีความ สมบูรณ์เพียบพร้อมในชีวิตของคุณค่ะและในช่วงนี้นะคะ คุณจึงมีความทะเยอทะยาน แล้วก็มุ่งมั่นที่จะก้าวหน้าในเรื่องของการงาน เรียกว่าในระยะนี้ไฟแรงเอามากๆเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนั้นนะคะ คุณยังอยากจะมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินเพิ่มขึ้นมาอีกด้วยค่ะ และถ้าหากว่าในช่วงนี้นะคะ คุณยังโสด ไม่มีใครนะคะ คุณอาจจะอยากมีความรักครั้งใหม่กับใครสักคนค่ะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้พบใครคนนั้นจริงๆนะคะ แต่ว่าก็จะต้องรอไปสักระยะค่ะ และส่วนคนที่แต่งงานแล้วนะคะ ก็อาจจะมีความคิดที่อยากจะมีลูกมีบุตรค่ะ เพื่อเป็นการเติมเต็มให้กับชีวิตคู่ของคุณค่ะ แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะสมหวังด้วยนะคะ ทีนี้ไปดูตำแหน่งของบทสรุปของคุณในเดือนนี้กันค่ะ ในตำแหน่งนี้เลือกได้ไพ่อัศวินถือไม้เท้า Knight of Wands ซึ่งเป็นไพ่ที่พูดถึงการเดินทาง การแสวงหา การก้าวหน้าหรือว่าการพัฒนาตัวเองนะคะ โดยสรุปแล้วนะคะ ช่วงนี้ค่ะเรื่องราวต่างๆค่ะ ก็อาจจะยังไม่มีความแน่นอน แล้วก็ยากที่จะสามารถคาดเดาได้นะคะว่าสถานการณ์ต่างๆจะเป็นไปในแนวทางไหน หรือว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนค่ะ และในส่วนของการงานนะคะ คุณก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวคราวเกี่ยวกับงานใหม่ หรืออาจจะได้รับความ หรืออาจจะได้รับมอบหมายนะคะ ความรับผิดชอบใหม่ๆเข้ามาก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ และในส่วนของการเงินนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ คุณยังต้องระมัดระวังการใช้จ่ายนะคะ เพราะมีเกณฑ์ที่คุณเองก็อาจจะประสบปัญหาในเรื่องของสภาพการเงินนะคะ ฉะนั้นช่วงนี้ค่ะ คุณก็อย่าเพิ่งใจร้อนหรือว่ารีบซื้ออะไรตามใจตัวเองให้มากจนเกินไปค่ะและในส่วนของความรักนะคะ ถ้าหากว่าคุณเป็นผู้หญิง แล้วก็ยังโสดอยู่ คุณก็มีโอกาสที่จะพบกับใครบางคนเข้ามาในชีวิตนะคะ อาจเป็นการเจอกันนะคะ จากการติดต่องาน หรือเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าคุณก็เป็นไปได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกับคุณค่ะ และเขาคนนั้นนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็มีความกระฉับกระเฉงค่ะ และถ้าหากคุณเป็นผู้ชายนะคะ คุณอาจจะยังไม่แน่ใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักสักเท่าไหร่ค่ะ เพราะคนรักของคุณนะคะ เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่ติดที่ แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์เอามากๆเช่นกันค่ะ ในส่วนของคนที่มีคู่รักหรือว่าแต่งงานแล้วนะคะ ในช่วงนี้คุณอาจจะไม่ได้ใส่ใจหรือว่าไม่ได้เอาใจคนรักของคุณมากสักเท่าไหร่ค่ะ เพราะตัวคุณเองก็จะสนใจในเรื่องของการงานมากกว่า ดังนั้นก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของคนรักของคุณอาจจะน้อยอกน้อยใจคุณได้ค่ะ และโดยสรุปแล้วนะคะสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมค่ะ จากหน้าไพ่นะคะจะเห็นว่าการงานการเงินนะคะ ของคุณในเดือนนี้ก็มีแนวโน้มว่าจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ แต่อาจจะต้องใช้ระยะเวลาสักนิดนึงค่ะ ก็ขอให้ช่วงนี้คุณทำใจเย็นๆรอไว้ก่อนค่ะ แล้วสิ่งที่คุณปรารถนาก็จะสมความตั้งใจของคุณในไม่ช้านะคะ และถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ